มาค่ะคิดว่าใคร
แต่ถ้ายาถ้าชีเป็นยาก็
ชี้คนนั้น3 2 1ชี้ค่ะ
บุญรอด2
พี่บุญรอดแก้ตัวหน่อยค่ะ
แต่ก็มีสิทธิ์
ไม่ใช่หมาจริงๆค่ะทุกคน
อีกขออีก
ขอแบบ passion กว่านี้ได้ปะ
แบบอยากอยู่อ่ะอยากรอดใน
นี่มันห้องดำนะ
ห้องดำอ่ะที่รอดคือนี้คือห้องดำ
คือจะบอกว่าถ้าโหวตนี้ไปจะเสียใจ
พี่
โหวต
นี่มึงจะร้องไห้หรืออะไร
ปากปวดขี้อ่ะ
โอ้ยยากจริง
ใครอยากโหวต พี่บุญรอดอยู่นะคะยกมือภายใน3 2 1ยกมือค่ะ
โหวตไปเลย
ทำไมมั่นใจอ่ะ
แค่เสียงเดียวนะคะถือว่าพี่บุญรอดยังไม่ตายค่ะ
แต่หน้าเหมือนตายแล้วนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยัง
ในเกมในเกมในเกม
ไปค่ะโหวตเลยนะคะโหวตเลยนะคะ3 2 1ชี้
เป็นวงกลมไปเหรอ
ทำไมชี้กูอ่ะเนี่ยมัน support กันแปลก
ๆมี2คนที่ขึ้นแท่นนะคะเดี๋ยวจะให้แก้ตัวทั้งคู่เลยให้พี่เหว่งแก้ตัวก่อน
ค่ะพี่เหว่ง
พี่ปัญญาจบ
ก็ดีค่ะ
อีกแล้วเหรอแบบเมื่อกี้เลยเหรอ
ให้คุณรอดแก้ตัวก่อน
บุญรอดเป็นคนดีค่ะไม่ได้เป็นหมาป่า
พูดอย่างนี้ทุกคนครับพูดทุกคนครับ เวลามึงไปเจอตำรวจ
เอาเป็นหมาป่าจบเอาเป็นหมาป่าจบ
โอเคโหวตได้หมด
ให้ได้เลยใช่ไหม
โหวตแล้ว
เป็นหมาป่าจบอ่ะ
80%
ใครอยากเลือกที่จะฆ่าพี่เหว่งยกมือค่ะไม่มีนะคะและใครอยากเลือกที่จะฆ่าพี่บุญรอดยกมือค่ะ3เสียงนะคะเอกฉันท์
มึงกูเชื่อผู้ชายอีกแล้วอ่ะ
ไปเชื่อผู้ชายจริงแต่ว่าถ้าสมมติว่าชีเป็นยาจกก็ช่างมัน
เกมจบยัง
พี่บุญรอดตายไป และ Amazing มากยาจกชนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าเกมจบยังกูเสียวอยู่ไอ้เหี้ย